คือนายต่างหากล่ะริวซากิ นี่ไม่ใช่การลอบทำร้าย แต่เป็นการลงโทษต่างหาก
สังอาระไป
ที่โรงเรียนนี้ผู้คุมกฎก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของกฎโรงเรียน ความพ่ายแพ้ของผู้คุมกฎก็คือความพ่ายแพ้ของกฎโรงเรียน ความผิดของแกนั้นมันหนักหนาเลยล่ะ
คุณสังอาระ
ตายซะเถอะแก ตายซะเดี๋ยวนี้เลย จะไม่ให้แกเหลือแม้แต่ซากเลยสังอาระ
ก็เพราะมัวแต่พึ่งไอ้คนหลอกเด็กนั่นแหละ ถึงได้ลืมแก่นแท้ของการต่อสู้ จนถูกนัตสึเมะสอนมวยเข้าให้ไง และ ในตอนนี้ฉันไม่ใช่สังระ
ฮะ
ตอนนี้ฉันสวมหน้ากากนี้จะกลายเป็นผู้คุมกฎที่บ้าคลั่งที่สุดในโรงเรียน ซางามาส
ตายซะเถอะแก เฮ้ย งั่งไง ขา
ริวซากิ จะบอกอะไรให้แกรู้ไว้อย่างหนึ่งนะ วิชาการต่อสู้นั้นเป็นสุดยอดของความเรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้พลังภายในเหมือนกับแกหรือว่านัตสึเมะหรอก ไม่จะเป็นมนุษย์หน้าไหนหรือเป็นนักสู้ชั้นยอด ไม่อาจฝึกฝนข้อต่อได้ แต่จำนวนกระดูกของมนุษย์ที่มีอยู่206ท่อน จะทำให้เกิดช่องว่างเต็มไปหมด เรื่องเด็กปี12คนให้ฉันจัดการเอง ส่วนนายไปนับรอยเปื้อนบนเพดานของโรงพยาบาลสักพักก็แล้วกันนะ
แม่สมแล้วจริงนะครับคุณสังอาระอ๋อไม่สิครับคุณสังอาแมส
กำจัดริวสกิคนนั้นได้ในเสี้ยววินาทีเลย
ว่าแต่พวกนายอะ ลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะ
ครับ
เอาละ มาเริ่มกันเลย
เฮ้ย
1 2 3ย่า เสียงเบาไปส่งเสียงออกจากท้อให้มากกว่านี้อีก
เฮ้ย อะไรกันน่ะ หลับอยู่แล้วเนี่ย ว่าแต่เรา หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย นอกจากนั้น ทำไมเราถึงมานอนอยู่บนตักยายนี่ได้
จับการไหลของจิตให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ควบคุมจิตให้ได้ เมื่อทำได้แล้ว จะทำแบบนี้ก็ยังได้นะ เฮ้ย
ยังแปลงร่างได้หมดจดเหมือนเคยเลยนะ
พูดอะไรกันน่ะ นี่แหละคือร่างที่แท้จริงของเรานะ
อย่างนี้นี่เอง
เพื่อยับยั้งการปล่อยจิตที่สูญเปล่ายามปกติเราจึงอยู่ในร่างเด็ก
เออ ว่าแต่ทำไมกันนะ
เป็นการฝึกฝนของเรายังไงล่ะ เพราะยังมีผู้ชายที่เราอยากกำจัดให้ได้อยู่ มิตสึโอมิ
เออ ไม่มีเวลามามัวยืดยาดอยู่นะ นึกว่าเป็นแบบนี้แล้วก็คงต้องขอให้มาช่วยฝึกจนถึงเช้าแล้วล่ะ
ก็ดี
ท่านโซอิจิโร่ ฮะ ฮะ
เออโทษที ทำให้ตื่นอย่างนั้นเหรอ
เมื่อกี้คือ ภาพมายาเหรอ อะไรกันนะ เทียบกับท่านโซอิจิโร่ที่ผ่านมาละ มันผิดกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ว่าแต่ได้ยินมานะ ยายจิ๋วนั่นน่ะ ร่างที่แท้จริงก็คือร่างขยายนั่นสินะ
ฮะ ใช่แล้วค่ะ
ยายจิ๋วนั่นน่ะแข็งแกร่งจริงๆนั่นแหละ อีกท่านอีก รู้ไปซะทุกอย่างเลย แต่ว่า มันก็คล้ายกันอยู่นะ มีกลิ่นเดียวกับฉันเลยล่ะ
ฮะ
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป จนมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการวิวาทแบบซึมเข้าสายเลือด ยอดจริงๆ
ท่านโซอิจิโร่
เอาละจะมามัวชักช้าอยู่ไม่ได้ละต้องไปฝึกซ้อมแล้วล่ะเฮ้ย
เป็นครั้งแรกในการเก็บตัวครั้งนี้ที่ฉันเจ็บใจในพลังที่ไม่สมบูรณ์ของตน ทั้งที่ไม่อยากเห็น ทั้งที่เห็นแล้วมันทำอะไรไม่ได้แท้ๆ พี่ เริ่มค่อยๆแทรกเข้าไป อยู่ในหัวใจของท่านโซอิจิโร่ พลังที่ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ย หายไปซะได้ก็คงจะดี